กรุงเทพหาไม่ค่อยมี มันเป็นอาหารญวนของอุดรไงมันจะมีเนยหน่อยหอมๆ
ขนมปังญวนไข่กระทะร้านนี้นะครับเป็นชุดอาหารเช้าที่ผมขับรถผ่านแล้วเห็นเขาขายอะไรก็ลองมานั่งทานดู หอมเนย นั่งอยู่ตรงนี้ครับได้กลิ่นเนยโชยมาตลอดเวลา
ค่ะสวัสดีค่ะ ร้านหนูนะคะมีไข่กระทะขนมปังญวนค่ะ ทีนี้ขนมปังชิ้นละ17 บาทนะคะ ไข่กระทะ35 บาทค่ะ ขนมปังมีไส้กุนเชียงหมูยอหมูสับหมูหยองค่ะ ในชิ้นหนึ่งรวมกันหมดเลยค่ะพูดถึงซื้อเป็นชุดอะค่ะ ชุดละ50 บาทนะคะ ร้านหนูมีชาร้อนฟรีค่ะ แล้วก็กาแฟซองหนึ่ง15 บาท โอวัลตินซองหนึ่ง15 บาทค่ะ
ขนมปังญวนไข่กระทะร้านนี้นะครับเป็นชุดอาหารเช้าที่ผมขับรถผ่านแล้วเห็นเขาขายอะไรก็ลองมานั่งทานดูอยากโชว์ครับขนมปังญวนเนี่ยย่างด้วยเตาถ่านร้อนๆ นะครับแล้วข้างในเนี่ยไส้แน่น นะครับกัดคำแรกเนี่ยขนมปังที่นุ่มๆร้อนๆเนี่ย โอ้โหมันโดนเลย แล้วตอนเช้านะครับเนี่ย ที่ร้านนี้เขามีชาจีนนะครับเป็น ชาต้มร้อนใหม่ๆนะครับ เป็นน้ำชาร้อนๆ เป็นบุฟเฟ่ต์ด้วยนะครับน้ำชาร้อนเนี่ยทานได้เลยไม่ได้เก็บสตางค์ นะครับแล้วก็จะมีนี่ครับเมนูไข่กระทะ ไข่กระทะเมนูนี้เนี่ยดูพื้นๆธรรมดาเรามักจะเห็นตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆทั่วๆไปแต่ในเมืองเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นกันดังนั้นร้านนี้เนี่ยตั้งอยู่ริมถนน ตรงสี่แยกแม้นศรีมุ่งหน้าสี่แยกวรจักรนะครับใครที่ผ่านไปผ่านมาตอนเช้าๆเนี่ยเหยาะแม็กกี้นิดนึงมันหอมขึ้นมาเลยแล้วก็น่ากินมากนะครับแล้วสำหรับใครที่ทานไข่ไม่สุกก็สั่งแม่ค้าได้นะครับนี่ครับ แม่ค้าก็จะทำไข่ที่ไม่สุกใครที่จะทานสุกก็สั่งแบบ ขอไข่สุกๆนะแม่ค้าก็จะทำให้อันนี้ครับอันนี้แบบยางมะตูมนะครับ จะเห็นว่า ไข่กระทะก็ดูน่าทานมาก นะครับเราเหยาะแม็กกี้นิดนึงเหยาะพริกไทยหน่อยนึง แล้วก็ อร่อยอย่าบอกใคร ตอนตัดก็ระวังหน่อยนะครับกระทะก็ร้อน นะครับกระทะร้อนนะครับเพราะเมื่อกี้เพิ่งขึ้นมาจากเตา รสชาติดีมากๆครับ หอมเนย นั่งอยู่ตรงนี้ครับได้กลิ่นเนยโชยมาตลอดเวลาแล้วก็ เขาใช้เตาถ่านในการย่างขนมปังกลิ่นเตาถ่านก็หอมโชยขึ้นมาตลอดเวลาเหมือนกันมันลงตัวมากกันครับอาหารร้อนๆตอนเช้าๆ บรรยากาศดีๆจอดรถง่ายๆ ทานคู่ชาจีนหน่อยนึง เข้ากันอย่างบอกไม่ถูกเลยครับ อยากให้ทุกท่านได้ลองลิ้มชิมรสดู เราจะทานขนมปังกันนะครับ ไส้แน่นๆเป็นอะไรที่กลมกล่อมลงตัวพอดีเลย หมูหยองหมูสับหมูยอ กุนเชียง แล้วขนมปังที่ย่างด้วยเตาถ่านตอนมือจับเนี่ยความร้อนยังสัมผัสได้ว่าย่างมาร้อนๆเนี่ยตัวขนมปังก็รสชาติดีพอทานคู่กับชาจีนร้อนๆเข้ากันอย่างบอกไม่ถูกเลย อร่อยมากๆครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวแถววรจักรนะครับ สี่แยกแม้นสี สี่แยกวรจักรตลาดวรจักรเนี่ยมีโอกาสขอเรียนเชิญนะครับเช้าๆเพื่อนๆที่มาออกกำลังกายที่สวนรมณีนาถก็ดีหรือจะขับไปทำงานก็ดีแวะทานอาหารเช้าที่ร้านขนมปังญวน จุดสังเกตนะครับก็ธนาคารกสิกรไทยธนาคารกรุงเทพถัดมาหน่อยนึงจะเห็นโรงเรียนประสาทวุฒิร้านอยู่ตรงข้ามโรงเรียนประสาทวุฒิเช้าๆจอดรถง่ายครับ หากินอาหารอร่อยๆกินให้มีความสุขจะได้มีกำลังกายกำลังใจในการไป ทำงานตลอดทั้งวันในการไปทำกิจกรรมต่างๆที่คุณรักและชื่นชอบขนมปังญวนอร่อยมากครับ สิ่งนี้ต้องระวังตอนทานนะครับก็คือกระทะเนี่ยจะร้อนมากนะครับระวังอย่าให้โดนมือนะครับเดี๋ยวมือจะพองและอีกเรื่องนึงที่ต้องระวังก็คือ กานี้ก็ร้อนมากนะครับอย่าเข้าใกล้อย่าสัมผัส ทานอาหารเช้าให้อร่อยและมีความสุขเรียนเชิญนะครับขนมปังญวนเยื้องๆตลาดวรจักร อร่อยมากครับ
เอาร้านนี้เปิดมานานแล้วนะฮะทานแล้วก็ใช้ได้อยู่อร่อยเลยแหละครับขนมปังเขากับไข่ลวก ไข่กระทะเขานะครับถือว่าใช้ได้เลยเปิดมานานพอสมควรทานประจำครับทานประจำส่วนมากผมจะมาช่วงเช้าก่อนมาทานก่อนช่วงเช้านะฮะราคากลางๆทานได้ทุกท่านนะครับผมก็ลองมาทานกันดูครับอร่อยครับใช้ได้ครับ
ครับ อร่อยครับ กินทุกวันเลยขายของอยู่โบเบ้ครับ ขายเสื้อผ้าเสร็จก็เลิก6 โมงก็มากินนี่ต่อเลย อร่อยครับ ราคาสมเหตุสมผล
ราคาเขาเป็นกันเองนะคะ แล้วก็ความสะอาดสะอ้านก็โอเคค่ะ สดใหม่ทุกวันค่ะ มาทานประจำค่ะ ทุกวันค่ะ ไข่กระทะก็โอเคนะคะ ค่ะ รสชาติกำลังดีค่ะ
ก็อร่อยฮะเขาใช้ได้เลยก็ราคาไม่แพง ก็รู้สึกว่ามันหอมหอมเตาถ่านเขานะขนมปังก็หอม ธรรมชาติดีนิดนึงเฉพาะผมนะ แล้วก็มีโอเคน้ำชาเขาก็ธรรมดากลางๆก็โอเคอะก็คือ มัน ทานแล้วก็โอเคหน่อยนึงคือไม่แพงอ่ะเรื่องไม่แพงแล้วก็ใช้ได้ด้วย สายยวนนี่นะหากินยากนิดนึง ก็ถือว่าโอเคของเขาใช้ได้เลยแล้วไม่แพง
ก็ร้านประจำอาหารเช้ารสชาติก็ใช้ได้นะฮะแล้วก็ กินขนมปังอย่างมากก็2ก้อนก้อนหนึ่งอย่างเงี้ยบางทีก็2ก้อนก็อีกโอเคแล้วแล้วก็ไข่กระทะนะฮะไข่กระทะเขาก็กรุงเทพหาไม่ค่อยมี มันเป็นอาหารญวนของอุดรไงมันจะมีเนยหน่อยหอมๆแล้วก็พวก หมูยอนะฮะหมูยอหมูสับกุนเชียงผสมกันไปก็กลมกล่อมดี ถ้าใครชอบก็มาลองชิมดู ผมก็มาทำประจำแหละ <laughs>
ที่ตั้งร้านจะอยู่ทางถ้าผ่านมาทางสี่แยกวรจักรก็จะผ่านทางธนาคารกสิกรไทยนะครับผมแล้วก็ตรงขึ้นมาเรื่อยๆจะเจอโรงเรียนประสาทวุฒิมองทางขวามือก็จะเจอร้านผมเลยแต่ถ้าจะมาฝั่งสี่แยกแม้นศรีเราก็จะตรงขึ้นมาเรื่อยๆจะเจอ Little Home แล้วก็มองทางซ้ายมือก็จะเจอร้านเลยนะครับตอนเช้าแนะนำมาให้ไวสามารถจอดรถได้เลยนะครับผม
ขายวันจันทร์ถึงวันเสาร์อะค่ะ6โมงเช้าถึง9โมงค่ะ เบอร์โทรนะคะ โทรสั่งได้เลยค่ะ 099 ค่ะ 059 ค่ะ 1202 ค่ะ เชิญได้เลยนะคะ อุดหนุนกันได้นะคะ ไม่แพงมากค่ะ อิ่มท้องอาหารเช้าได้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เชิญได้เลยค่ะ
ก็แนะนำให้ลองมากินครับเพราะว่ามันเป็นอาหารเช้าของคนเวียดนามกินกันจะเป็นขนมปังยวนแล้วก็ไข่กระทะครับผมแนะนำมากินกันเยอะๆนะครับ